แม่มดพยากรณ์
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 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ ดวงดาวจะส่งผลอย่างไรกับตัวท่านบ้าง เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูตำแหน่งดาวตัวตนของท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษกันก่อนนะคะ ดาวตัวตนของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระอังคารมีการเดินเสดนะคะ และสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะ สถิตร่วมกับดาวพระพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ
แม่มดพยากรณ์
นั่นหมายถึงว่าตัวท่านเองนะคะช่วงตั้งแต่
แม่มดพยากรณ์
วันที่ สิบหก มิถุนาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เรียกว่าค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ค่อนข้างจะไม่อยากสุงสิงกับใครนะคะ ไม่ค่อยอยากจะออกสังคมสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ดาวพระอังคารได้ย้ายมาสถิตทับเรือนชะตาของท่านนะคะ เรียกว่าย้ายมาได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ในเรือนชะตาของท่านเองและมีการสถิตร่วมนะคะ กับดาวพระราหูและดาวมฤตยูนะคะ และเมื่อดาวอังคารย้ายมาสถิตร่วมหลังจากวันที่ ยี่สิบหก จะได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุนะคะ ในช่วงระยะนี้ท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ การแสวงหาลาภผลบางอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องของการงานของท่านจะมีผลอย่างไรกันบ้างนะคะ การงานของท่านนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ท่านที่ทำงานแบบมีเงินเดือน ทำงานในหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจแบบนี้ หรือลักษณะของการเป็นลูกจ้างนะคะ ดาวการงานของท่านยังคงได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ และทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาของท่านนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ท่านยังคงต้องอดทนและต่อสู้นะคะ แต่เชื่อว่าเมื่อดาวได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะตัวท่านเองจะมีความอดทนไม่ย่อท้อนะคะเนื่องจากเมื่อดาวเสาร์สถิตอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
ยังคงมีการปรับเปลี่ยนเรื่องงาน ยังคงมีเรื่องการทำงานเคลียร์งานที่ค้างเก่าอยู่นะคะ ยังคงมีเรื่องเก่าๆที่ต้องสะสางอยู่แบบนี้นะคะ ท่านยังคงต้องใช้ความอดทนในเรื่องของการงานนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงเชื่อว่าเมื่อดาวได้กำลังดีแบบนี้นะคะ ท่านจะสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้เพียงแค่ใช้ความอดทนของท่านให้ถูกที่ถูกทางนะคะ และยังเป็นผลดีสำหรับท่านที่ทำงานซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือท่านที่ทำการซื้อขายเกี่ยวกับของเก่าๆ สินค้าเก่า การนำสินค้ามารีโนเวทมาทำใหม่นะคะ มาผลิตใหม่มาเพิ่มมูลค่าแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าสามารถเป็นงานที่ทำให้ท่านได้เกิดลาภผลเกิดเงินทองเข้ามาอย่างดีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้เรื่องงานยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรเยอะแยะนะคะ อาจจะมีแค่เรื่องของงานที่หนักเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งท่านจะต้องใช้ความอดทนค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานแบบมี partner หุ้นส่วนมีคู่ร่วมการค้านะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งปัจจุบันสถิตทับเรือนชะตาท่านอยู่ได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ ช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ เมื่อดาวได้ตำแหน่งประเกษตรท่านยังคงต้องมีการเคลียร์งานเก่าๆนะคะ หรือว่าการทำงานเดิมๆงานเก่าๆหรือการทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคนอื่นนะคะ เนื่องจากประเกษตรหมายถึงเรื่องของคนอื่นนะคะ เป็นงานของคนอื่นแบบนี้นะคะ และคู่ค้าหุ้นส่วนของท่านจะค่อนข้างโอนอ่อนผ่อนตามตัวท่านเองนะคะ และหลังจากวันที่ สิบเก้า มิถุนาจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ดาวพระศุกร์จะมีการยกเข้ามาสถิตในราศีพฤษภนะคะ และมีการสถิตร่วมกับดาวพระพุธนะคะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ และเมื่อมีการสถิตร่วมกับดาวพระพุธเรียกได้ว่าในช่วงวันที่ สิบเก้า มิถุนาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ท่านจะมีเรื่องของการเงินการทองเข้ามา และมีเรื่องของการต้องแก้ไขปัญหาร่วมกับคู่ค้าหุ้นส่วนของท่านนะคะ และเรียกได้ว่าคู่ค้าหุ้นส่วนของท่านจะเป็นคู่คิดคู่เจรจาที่ดีนะคะ ช่วยกันทำงานและหลังจากวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ดาวพระพุธจะมีการยกไปสู่ราศีมิถุนนะคะ และดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะ เรียกได้ว่าช่วงระหว่างนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ นะคะ การเงินการทองจะทับตัวท่านเลยล่ะค่ะ อุปสรรคปัญหาที่มีท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ เรียกว่าช่วงระยะนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ และเมื่อมีการยกมาสถิตได้ตำแหน่งเกษตรแบบนี้นะคะ กำลังของดาวศุกร์จะอยู่ไปอีกหนึ่งเดือนยาวๆนะคะ เรียกได้ว่าช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ ลาภผลของท่านนะคะ จะเข้ามาทับตัวท่านนะคะ และดาวพระราหูยังได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ
แม่มดพยากรณ์
ท่านอาจจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะเพราะว่าดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะของท่านนำมาซึ่งลาภผลนะคะ
แม่มดพยากรณ์
ส่วนเรื่องการเงินการทองก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะ ท่านจะมีเงินทองเข้ามานะคะ อาจจะมีเงินทองที่เกิดจากคู่รักของท่านนะคะ ที่เข้ามาจุนเจือให้กับตัวท่านนะคะ ในช่วงระยะที่ดาวได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ การเดินทางไกลจะนำมาซึ่งลาภผลและเงินทองนะคะ มาดูเรื่องความรักกันนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่รักคนรักของท่านนะคะ ค่อนข้างจะเอาอกเอาใจท่านนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เนื่องจากดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะเรียกว่าคู่รักคนรักของท่านค่อนข้างจะเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงระยะนี้ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่สามที่อาจจะเข้ามาได้นะคะ และหลังจากวันที่ สิบเก้า นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ดาวพระศุกร์จะยกมาสถิตในภพเรือนกดุมภะนะคะในช่วงระยะนี้นะคะ คู่รักคนรักของท่านอาจจะมีเงินทองนะคะ อาจจะมีของถูกอกถูกใจนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีมูลค่ามาให้กับตัวท่านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เรียกว่ายังรักใคร่กันดีอยู่นะคะ ยังดูแลกันดีอยู่นะคะ เป็นคู่ปรึกษาคู่เจรจา เป็นคู่ที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความกลมเกลียวกลมกลืนกันอย่างดีนะคะ เนื่องจากดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นะคะ ได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุค่ะ ส่วนหลังจากที่ดาวพระพุธยกไปสู่ราศีมิถุนนะคะ จะยังคงมีดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะนะคะ เรียกได้ว่าคู่รักคนรักของท่านจะมีความคิดเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ แล้วก็เมื่อได้ตำแหน่งเกษตรแบบนี้นะคะ อาจจะจุนเจือท่านในเรื่องของการเงินการทองนะคะ หรืออาจจะชักชวนท่านในการทำการค้าบางอย่างนะคะ หรืออาจจะนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกันแบบนี้ก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนความรักของคนโสดก็เช่นกันนะคะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งทับเรือนตัวตนของท่านแบบนี้นะคะ และได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ ถ้าท่านกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ หรือว่าใครที่เข้ามาแจกขนมจีบท่านนะคะ ในช่วงระยะนี้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้มีท่านอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะเข้ามาเอาอกเอาใจเป็นพิเศษนะคะ และเนื่องจากตำแหน่งประเกษตรนะคะ เรียกได้ว่ามักจะเป็นคนรักของคนอื่น คู่รักของคนอื่นแบบนี้นะคะ และเมื่อร่วมกับดาวพระราหูนะคะ อาจจะมีความลุ่มหลงความมัวเมาเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสติใช้สติกันให้ดีนะคะ สำหรับคนที่มีใครเข้ามาแจกขนมจีบในช่วงนี้ที่ท่านยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ ก็ดูกันให้ดีๆนะคะ และก็หลังจากวันที่ สิบเก้า นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ท่านจะพบเจอกับความรักที่อาจจะมีเรื่องของเงินทองเข้ามานะคะ เช่นคนรักหรือคนที่เข้ามาแจกขนมจีบท่านนะคะ นำสิ่งของถูกอกถูกใจ หรืออาจจะมาจุนเจือช่วยเหลือท่านเรื่องเงินนะคะ หรืออาจจะมีการชักชวนท่านในการลงทุนบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ให้เกิดการงอกเงยของเม็ดเงินเกิดขึ้นได้นะคะ และมีการเจรจากันบางอย่างเรื่องที่น่ายินดีที่จะร่วมลงทุนร่วมกันนะคะ และหลังจากวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เมื่อดาวพระศุกร์เดินได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ และดาวพระพุธได้ยกออกไป ตัวท่านเองจะโล่งอกโล่งใจมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคนรักที่เข้ามาส่งเสริมในเรือนชะตานี้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงปลายเดือนมิถุนายนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากท่านที่มีการผูกลัคนาไว้แล้วนะคะ สามารถนำตำแหน่งทักษาจรมาพยากรณ์ร่วมด้วยเพื่อการพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ และหากท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนาไว้สามารถดูตามราศีนะคะ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ ส่วนท่านที่สนใจจะปรึกษาดวงชะตากันส่วนตัวก็ทักหาเรามานะคะเราจะมีการอัปเดตคลิปล่วงหน้า สอง เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านไม่อยากพลาดกับทุกคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่มดพยากรณ์กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์